สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง หลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนา โอวาทสาม โดยคุณครูอาคมสุขสมนิตครับ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับทุกคน โอวาทสามคืออะไร โอวาทสามหรือหลักธรรมเกี่ยวกับเรื่องโอวาทปาติโมกข์ เป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสครั้งแรกแก่พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ในวันมาฆบูชา มีสามประการด้วยกันคือ หนึ่ง การไม่ทำชั่วทั้งปวง สอง การทำความดีให้ถึงพร้อม และ สาม การทำจิตใจให้ผ่องใส หนึ่ง การไม่ทำความชั่ว หมายถึงการละเว้นการทำสิ่งที่ไม่ดีทางกาย ทางวาจา และทางใจ ซึ่งหลักธรรมที่สนับสนุนการไม่ทำความชั่วได้แก่ เบญจศีลนั่นเอง เบญจศีลคืออะไรลูก เบญจศีลก็คือศีลละเว้นห้าประการ มีดังนี้ หนึ่ง การไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนหรือรังแกสัตว์ สอง การไม่ลักขโมย หรือหยิบฉวยสิ่งที่เจ้าของไม่ได้ให้มาเป็นของตน สาม การไม่ประพฤติผิดในกาม หรือละเมิดสิทธิของผู้อื่น สี่ การไม่พูดเท็จหรือโกหก และ ห้า การไม่ดื่มสุราและของมึนเมา รวมทั้งสิ่งเสพติดชนิดต่างๆ ข้อสอง คือการทำความดี การทำความดีหมายถึงการประพฤติปฏิบัติที่ดีทางกาย ทางวาจา และทางใจ ซึ่งหลักธรรมที่สนับสนุนการทำความดีได้แก่ เบญจธรรม คำว่าเบญจธรรมหมายถึงอะไร ก็คือข้อที่ควรปฏิบัติห้าประการ มีดังนี้ ข้อหนึ่ง การมีความเมตตากรุณาช่วยเหลือคนและสัตว์ สอง ประกอบอาชีพที่สุจริตไม่ผิดกฎหมาย สาม รู้จักสำรวม ยับยั้งชั่งใจ พอใจในคู่ครองของตน สี่ มีความซื่อสัตย์ ซื่อตรง พูดจริง ทำจริง และห้า มีสติสัมปชัญญะไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตของตนเอง และข้อสาม การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส หมายถึงการทำจิตของตนให้สะอาด สงบ และสว่าง โดยการนั่งสมาธิเพื่อทบทวน และเป็นการพัฒนาจิตใจของตนเองให้อยู่ระดับที่สูงขึ้นไป การปฏิบัติธรรม ลูกต้องขวนขวาย ต้องทำให้ต่อเนื่อง ลูกต้องทำตลอดเวลา ต้องทำได้อย่างคุณยายนะครับ นี่คือลักษณะสิ่งที่บรรพบุรุษของเราได้สั่งสมและสั่งสอนให้ลูกหลานได้ประพฤติและปฏิบัติตาม ให้รู้จักความสำรวมกาย สำรวมใจ รวมทั้งการให้อยู่ในโอวาทของบรรพบุรุษของพ่อแม่ของปู่ย่าตายายนั่นเอง ต่อไปจะเป็นกิจกรรมทบทวนการเรียนรู้นะครับ ให้นักเรียนศึกษาทบทวนความรู้จากคลิปการสอนหลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนาเรื่องโอวาทสาม โดยสรุปใจความสำคัญตามความเข้าใจของตนเอง ไม่ต้องมากเกินไปนะครับเด็กๆ ลงในสมุดวิชาสังคมศึกษาหรือสมุดเหลือใช้อะไรก็ได้ ที่สำคัญอย่าลืมระบายสีตกแต่งให้สวยงาม เพื่อเราจะได้มีความจำที่มากขึ้น อีกอย่างหนึ่งนะครับ เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพผลงานตัวเองมาในไลน์กลุ่มห้องของตนเอง เพื่อให้คุณครูได้เช็คคะแนนด้วยนะครับ สวัสดีครับเด็กๆ